ที่เป็นสินแร่เก่าถูกไหมครับ
สิบ่ยอมไปก่อนแม่นบ่
สินแร่ได้มาด้วยถูกกฎหมายมีชอบด้วยกฎหมายไหมเพื่อ
คันข้าราชการอยู่มันก็เฮงเลงแน่
อืมอืม
ก็จะให้อยู่อยู่คันบ่อยู่กับชาวบ้านก็อีโหลเปล่าๆคันอยู่นะ
ของพื้นที่ป่าที่มันมีระเบียบ ป่าไม้และสปกเนาะทุกคนรู้แล้วก็หูได้ยินเนาะอย่างที่มีเครื่องจักรแต่ว่า
ก็ต้อง มันก็เข้าก็ต้องมีเวลาของเขา แต่เฮานั้นโหลได้อยู่แล้วแต่เข้าน่ะมันต้
ก็บอกว่าชาวบ้านได้ฝันไปเราก็ยังไม่เชื่อ
องเลง
อืม
ทางบริษัทนะ
ตรงนี้ต้องตรวจสอบนะครับ
อีคนเลออก
อืม
ตรวจสอบอยู่ว่า
อืม
เร็ว
จริงๆสินแร่เนี่ยได้
อืม
ต้องการของชาวบ้านนะมันต้องเป็น
มาในช่วงที่ ป่าไม้และสปก
ให้เห็นชัดเจนเนาะค่ะว่าพาออก
ไม่ให้ดำเนินการใดๆก่อนคำสั่งคสช.จะซ้อนกันอีกทีเนาะต้องด้วยปีตั้งแต่ปี55นะครับแล้วก็ช่วงปี57นี่ชัดเจนว่าขนออกหมดแล้วนะครับนี่ส่วนหนึ่งตรงนั้นยังเป็นสิ่งที่หน่วยงานตัดสินใจเองว่า
สำบายใจยัง
เป็นของเก่าเพราะส่วนหนึ่งที่ขูดออก
บ่ย้ายมันเข้ามาอีก
ถามว่า
อืม ไม่หยังค่ะ
ป่าไม้และสปก
มันอีลักเข้ามาอีกย้ายมันลักเข้ามาอีก
รู้เรื่องไหมเนาะเราก็ยังเชื่อว่า
โอ้ยมาห่าง กัน
อืม
มันเป็นสินแร่
ย่านเขาลอยมาอีกแล้วเนาะ
ใหม่
ไล่มาคืองวดนี้นะ
ใช่ไหมครับ
อืม
สินแร่เก่าใหม่ครับ
เฮ็ดอันใดจังสิเฮ็ดให้มั่นใจค่ะว่าเขาสิบ่ลอยมาอีกอยากให้มันเป็นออกผู้ใดจ้ะ
ปี 57 วันที่15 พฤษภาหมดยังครับ
หมดแล้ว
อืม
นะครับตรงนั้นต้องฝากไปด้วยนะว่าฝากไปตรวจสอบว่าสินแร่เนี่ย
เอ้ามันก็บอกมั่นใจแล้วนะ
มั่นใจใน
บ่
ใน
อืม
มั่นใจแล้วเนาะ
ภาครัฐ
อืม
ตั้งแต่สู้มา10 ปีนี่แม่ไม่เคยเห็นภาครัฐที่ดูแลชาวบ้านเป็นทางการ
ก็ฝากอุตสาหกรรมหนังสือเราไปเนาะ อีก ส่วนหนึ่ง
อืม
ซึ่งแม่ไว้เว้าจะได้กระซามเข้าว่าเข้าน่ะรู้ดีรู้ดี
คือรายละเอียดที่ ลงเรื่องค่าว่าหลงแร่เนี่ย
แต่เขาก็บ่ปฏิบัติตามข้อกฎหมายหรอกคันชาวบ้านบ่โยลุกขึ้นมานี่กะ
ได้ชัดว่า มันมีการเจือปนทองคำทองแดงเงินเหล็กเท่าไหร่เนาะ
เขาก็บ่ได้ให้ไว้มาดูแลชาวบ้านดูแลทุกสุขชาวบ้านนี่หยัง
จะบอกว่าขนทองแดงโดย
ชาวบ้านนะต้องได้ดูแลกันเองเฮ็ดเองเฮ็ดหนังสือไปเองเขาก่อนมา
ง่ายๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้เนาะอย่างกับ ถ้าเราย้อนไปสมัยที่
อืม
ทุกมือนะแม่บ่เสียใจภาครัฐนะ
2 ปีที่แล้วที่มีการขนแร่เนี่ย
อืม
แต่ขนาดว่าคำสั่งค
ก็มีการชี้แจงเนาะ
ข่าวตั้งแต่
สชมา
ทาง
ข่าว
แล้วเนาะ
เอกสารว่ามันมี
บริษัทอีปิด
อืมอืม
การ
แม่ก็อีเบิงอยู่นี่นะแต่ว่าคือว่าแม่นี่บ่ไว้ใจข้าราชการทุกวันนี้เว้าแบบเด็กกระซามแม่
เจือปนทองแดงประมาณ 13% รู้ไหมครับทองคำเท่าไหร่
อืมอืม
นะยืนยันคำนี้
อืม
58% แล้วบอกขนทองแดง
จนกว่าสิเห็นกับตาแม่นบ่แม่
พอสิเห็นกับตาว่าปิดเป็นทางการต้อง
นะครับ เหล็กเท่าไหร่ครับเหล็ก
อืม
นายกมา
17% อย่างเงี้ยครับ
ให้สั่งยกเลิก
ตัวอย่างเงี้ย
โรงงานเนี่ยออกไปจากในหมู่บ้านเลย
เราต้องมาดูกันจริงๆเลยว่า
อืม
ใครได้ใครเสียเนาะ
บ่แม่นว่าชาวบ้าน
อืม
งั้นคือต้องไปตรวจสอบละเอียดว่า
บ่รู้นี่รู้ทุกอย่างนี่บ่รู้ข้าราชการ
อืม
ภาครัฐได้เท่าไหร่แล้วก็
นั่นบ่รู้
อืม
ถึงแม้ว่าเขารู้เขาก็ฝืน
แร่ที่ได้มาในช่วงที่สปกปิดเนาะ
หยัง ยกตัวอย่างคือค่ายอุตสาหกรรมเนี่ย
สปก
ก็ยังอนุมัติให้หมาเอาทองนะก็รู้อยู่แล้วว่าคำสั่งของสสน่ะ
สั่งแล้วว่าห้ามดำเนินการใดๆผลิตแร่เก่าเห็นไหมครับ ทุก
อืม
มันเป็นทางการมันทั่วประเทศอยู่แล้วใคร
คนเห็น แต่ว่าจะบอกว่า
อืม
ก็รู้
ไม่มีการผลิตเนี่ย
เด็กๆโกมือมันก็รู้นี่นะ
ไม่เชื่อ
อืมอืม
ในนี่แม่คิดอยู่นี่นะ
เวลาเขาผลิตได้ยินไหมครับ
อืม
แม่ก็รอดู
กระทาเบิ่งเนาะทาเบิ่งน้ำเนาะแม่อืม
เวลาเดินเครื่องได้ยินไหมครับ โอเคครับอย่างนี้ต้องฝากไปตรวจสอบด้วยนะครับ
เออ อืมอืม
ไม่ตรวจสอบเดี๋ยวเราจะตรวจสอบเองครับ
ตอนนี้ก็คือแบบ
เจอกันที่กรรมการสิทธิ์นะครับ
แม้จะมี เจ้าหน้าที่รัฐจะยืนยันเนาะค่ะ เปลี่ยนภาษากัน ถึงว่าเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่นก็สิยืนยันแน่นหนาว่าสิจังซี่จังซั่นพี่น้องหลายคนก็ยังบ่เชื่อใจ
ขนาดว่าคำสั่งคสชมันยังมาวันนี้นะเอา
ย้อนหยังว่า เออเนาะเอ
ก็อีบ่เชื่อนะแมันบ่
อเนาะ แม่นเนาะขนาดคำสั่งทดฮู้ก็ทุกเบิด
มาว่าเราเนี่ยก็ห้ามหน่อย
อืม
ฮัลโหล
ว่าไปเบิดแล้วว่าอย่างนี้
นี่เป็นหนังสือตัวอย่างว่าตอนผลแรก
เปิดแล้วว่าเออ
2 ปีแล้วเนาะ
อืม
อีเสียได้สิได้คำสั่งคสชมาให้หยุดก็ยังมาอยู่นะเอา
17 5 57นะครับ
เออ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 
วันนี้นะเอา
มันก็จะแยกเป็น
เออ
เสียใจได้
ส่วนเนาะจะมีทองแดง
เนาะ ก็บ่แปลกเนาะที่ชาวบ้านสิเพิ่นสิกังวลค่ะก็ความเพิ่นแล้วค่ะ
เหล็ก เงิน ทองคำ ถุงแรกนะครับ
ให้เสียค่อยได้
1,200 โลนะครับน้ำหนักแห้ง
อืมก็สิเฝ้ากันอยู่นี่ล่ะเนาะค่ะจนกว่าสิเห็นชัดเจนแม่นบ่
มีทองแดงเท่าไหร่เขาบอกคนทองแดง
ออกไป
ทองแดง 13.7% แต่มาดูทองคำครับ
อืม <chuckles> อืม
59.10
อืม
จริงๆมันผลทองคำทองแดงครับ
ทองคำ
แต่เสียภาษีอะไรครับ <laughs> นะตรงนี้ต้องดูรายละเอียดนะว่าแต่ละตัวว่าเป็นยังไงก็ต้องว่ากันเนาะ
โอ้ว่า ตอนนี้คือไทบ้านกำลังตรวจสอบแล้วเว้าให้เจ้าหน้าที่รัฐฟังเนาะค่ะว่าการเช็คต้องเช็คจังใดแน่เพราะว่าบางที่อาจจะ
นี่เป็นสิ่งที่ เราอยากให้มันมีความถูกต้องเกิดขึ้น แล้วก็แร่มันได้มายังไงด้วย ต้องพิสูจน์ให้เราด้วย
บ่สอดคล้องกับการเก็บค่าภาษีเนาะ
นั้นสมัยนั้นประมาณสัก
เพราะพี่น้องเพิ่นเบิ่งละเอียดอีหลีค่ะ
จำได้ว่า 200-300 ถุงเอกสารก็เลยเยอะ
เจ้าหน้าที่รัฐอาจต้องมาถามพี่น้องหลายๆเนาะค่ะ
ตอนสมัย พลเอกพันเอกอำนวยนะ
เพิ่นคือสิอ่านทุกบรรทัดพี่น้องนี่
ส่งเอกสารให้เรา นะครับก็ตรวจสอบก่อนที่มีการขนแต่ตอนนี้การขนเนี่ยไม่ต้องรอเอกสารเลยขนก่อนแล้วค่อยออกใบอนุญาตทีหลังก็ได้นะครับไอ้คำถามว่าก็ได้ในข้อกฎหมายที่แก้ยากมากครับ
อืม
อันนี้เขาว่าผิดขั้นตอนการค้นแร่เป็นบ่พี่น้อง เขาว่าผิดกฎหมายบ่ผิดเป็นบ่
อืม
อุตสาหกรรมว่าบ่ได้ผิดขั้นตอน แต่ชาวบ้านเฮานั้นรู้แล้วว่า ขั้นตอนมันเป็นแบบนี้ แต่อุตสาหกรรมเฮ็ดไปอีกแบบหนึ่ง แต่ตอนนี้เราก็ต้องรอการทดสอบเนาะกับการค้น ให้รถเปล่าๆออกไป รอพร้อมกันบ่พี่น้อง
อืม <laughs> นอนเฝ้าว่าหมดมื้อหมดคืนแล้วนะ
พี่น้อง
คืนแล้ว
เนาะ ที่เขาอธิบายเป็นอย่างชาวบ้านต้องเบิงชาวบ้านต้องศึกษา พี่น้อง ฝากท่านผู้มีอำนาจเนาะผู้บรู้ก็ต้องรู้นะเป็นข้าราชการบ่ว่าหน่วยงานใดเนาะ เป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติทั้งนั้นนะชาวบ้านไม่ได้นะ ชาวบ้านได้แต่กระดาษเปล่าๆมาอ่าน ได้เพิ่มความรู้เพิ่ม แต่ว่าประเทศชาตินะ เบิ่งว่านะเขาขนทองแดง
โอ้ เขามาได้หลายแนวเลยทั้งศาลได้คดีพร้อม
มีทองแดง 6% มีทองคำตั้งมา59% หลายๆถุงหลายๆตันไปรวมเป็นทองคำแต่เขา ยื่นหนังสือขอจ่ายภาษีแค่ทองแดงคุณนะเห็นบ่
แปลว่าเจ้าเฮือกแร่ลูกดัง
คดีทึกลากแล้ว
เจ้าเฮือกบริษัทลูกดัง
เสียภูเขา
จนนับแปรเบิด
อ๋ออันนี้เดี๋ยว หนังสืออุตสาหกรรมเมื่อกี้นะ ให้มาให้ท่านต่อหน่อยนะหนังสืออุตสาหกรรมเนี่ยอุตสาหกรรมอันเดียวอันเดียวนะข้างบน เพราะฉะนั้นอยากอธิบายอีกนะคะให้หน่วยงานรัฐรู้ว่าชาวบ้านนะปก
นอนทั้งคืนค่ะ วันนี้ก็ไม่ไปไหนเนาะ
ป้อง ผลประโยชน์
มานั่งเฝ้าจนกว่าสิเห็นกับตาว่าเขาเอารถออกไปแล้ว
ให้ประเทศชาตินะคะ
พี่น้องจังสิสบายใจกล้ากลับไปนอน
อ๋ออันนี้หนังสือชาวบ้านใช่ไหมคะ
หลับอยู่เฮือนได้อย่างสำบายใจค่ะกลับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
นั่นแหละค่ะ
ค่ะนี่ก็เห็นได้เห็นว่านะคะเนาะ
มานั่งอยู่นี่บ่แม่นบ่มีเวียกมีงานเด้ค่ะแต่ละคนมีแต่เวียกมีงานเฮ็ดแต่ก็ต้องเสียสละ
ตัวแทนประชาชนรักย่ายังเฮานะคะ ละเอียดนะคะเนาะละเอียดการ เสียภาษีกว่าภาครัฐด้วยซ้ำนะคะทั้งที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่เขาบ่รู้เลยนะคะ ว่าบริษัทนี่นะคะเข้าข้อคนทองแดงนะคะ เสียภาษีก็ต้องเสียภาษีทองแดงนะคะ แต่ข้อเท็จจริงที่บริษัทเม็ดเฮานะคะ เข้าไปเสียภาษีทองแดงนะคะ แค่นิดหน่อย แต่ว่าที่จริงแล้วเปอร์เซ็นต์ทองคำนะไล่ก็ทองแดงนะไล่นะคะ แต่เขาบ่จำเป็นต้องเสียภาษีทองคำนะคะ เพราะว่าข้อค้นทองแดงนะคะ นี่คือความบกพร่องของหน่วยงานรัฐนะคะ ที่ตรวจสอบนะคะสำหรับเรื่องนี้แต่ชุมชนนะเป็นอย่างเขาจึงรู้นะคะเนาะ ย้อนหยังนะคะย้อนเขาเฝ้าระวังนะคะ แม้กระทั่งรายได้ของประเทศชาติเฮานะคะบ่แม่นแค่ชุมชนของเฮานะ เรื่องคำสั่งคสชนี่คือกันนะคะท่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองว่าเมื่อกี้นะว่าให้เข้าใจนะคะเนาะชุมชนนะเข้าใจดีด้วยซ้ำนะคะเนาะ ว่าได้เลยว่าเฮาเนี่ยเข้าใจดีกว่าหน่วยงานรัฐนะคะ เข้าใจด้วยซ้ำว่าคำสั่งนี่คือหยังนะคะกฎหมายคือหยัง ทั้ง อุตสาหกรรมนี้บอซ้ำให้บ้านซ้ำนะคะพี่น้องตบมือให้เจ้าของเด้อ ตบมือให้กำลังใจตัวเองนะคะเนาะที่จริงกฎหมายยังเขาแนะนำอุตสาหกรรมด้วยซ้ำไหมบอ
บ่มีไผให้กำลังแต่ต้องให้กำลังใจกันเองนี่แหละค่ะ
บอกเราด้วยซ้ำ นะคะ เราก็เข้าใจเลยนะคะ อุตสาหกรรมสำหรับเรื่องกฎหมายคำสั่งใหม่นะคะเนาะที่จริงชุมชนเข้าใจจึงได้ไปเสนอนะคะ เรื่องเหล่านี้นะคะแม้กระทั่งภาษีของแร่นะคะย้อนอย่างนะคะแม่นเฮาเป็นไทบ้านจบแค่ป.4 นะคะเนาะบ่มีเงินเดือนบ่มีตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ แต่เฮาก็ยังเฮ็ด รักษาได้นะคะรู้นะคะเนาะมันอยู่ที่คนนะคะ มันอยู่ที่จิตสำนึกนะคะเนาะ ฉะนั้นนะคะข้อฝากนะคะหน่วยงานรัฐนะคะ ต้องตรวจสอบนะคะเนาะว่าภาษีที่ตัวเองที่ได้รับนะคะ มันแมนบอนะคะบ่แมนว่าถือเขาลอกตลอดนะคะเนาะ
สวดน้ำบ่
ค่ะ ที่ชุมชนเรานี่คือข้อเท็จจริงนะคะแล้วเราเอาความจริงมาเล่านะคะเนาะไม่ได้ตำหนิผู้ใดนะคะ โดยบ่มีหลักฐานนะคะ
ตอนนี้ก็ทานะคะจริงๆพี่น้องก็ให้ข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับ
เอาข้อให้เข้าใจนะคะ ฝ่ายปกครองคือกันนะคะ ท่านต้องแนะนำนะคะเจ้าหน้าที่นะคะเนาะบ่ว่าเป็นกำนันผู้ในบ้านนะคะ
คำสั่งคสช. และก็สถานการณ์ พื้นที่แล้วก็ เป็นอย่างพี่น้องต้องมานั่งเฝ้าอยู่นี่ต้องมาจำจีจำชัยเนาะค่ะเพราะว่ามีความข้อกังวลหลายอย่าง
ว่ามีหน้าที่หยังบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ชาวบ้านนะคะแนะนำเพิ่น บ่แม่นว่าอ้างว่า
เพื่อเฝ้าระวังชุมชนพี่น้องเพราะว่ามีผลกระทบมันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเฮ็ดให้ต้องมานั่งเฝ้ากันอยู่นี่
คนไม่นะคะเนาะ ทำไปตามหน้าที่ก็ได้นะคะเนาะแต่ละหมู่บ้านเขาไม่ได้ให้มาทุกมื้อนะคะ เขามีเรื่องมีราวเขาเดือดร้อนเขาจึงร้องเรียนนะคะเนาะ
อันนี้ก็สิบ่ไปใส่ค่ะจนกว่าพี่น้องเพิ่นบอกว่าถ้าเบิ่งว่ารถ
ก็ให้เข้าใจชาวบ้านในจุดนี้บ้างนะคะ
สิขับออกจากพื้นที่รถเปล่าๆที่บอกว่าโอเคบ่มีการขนแล้วสิขับออกไปอีหลีนี่แหละค่ะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะเนาะ มันอัดอั้นตันใจนะคะมาไล่คนก็เลยอยากว่าให้ฟัง
ก็สิเบิ่งนำกันก็เชิญชวน
ก็ขอโทษ
เจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่เบิ่งนำกันนี่แหละค่ะบ่มีไผอยากเมื่อเลยบ่มีไผย่างไปไสจนกว่าสิได้เห็นกับตาเจ้าของ
ว่าผมเหมาะสมเลยค่ะ
ค่ะเนาะ มื้อนี้เห็นอย่างหนึ่งผู้ใหญ่บ้านแกงหินหักกระพอมาพ่อบ่รู้ว่าอหย่างอยู่พร้อมกว่า เพราะว่าเขารู้ดีสันดานว่าของพดนิสัยเพิ่นนะบ่แม่นมิตรหาแม่นบ่พี่น้อง
ใจ
ว่าอยู่พ่อเวงเวงคนนะ กับท่านผบว่า บ่แม่นเรือ ลาเคีย เอา10 คน สตรีเหล็กมา อีรอเบิ่งรถตะพน
ขอโทษได้ไหม
มาต้องให้เอิ้น มาต้องให้เอิ้น10
นี่แหละค่ะจุดนี้
อีเบิ่งรถพี่
จะเป็นจุดที่รถน่าจะผ่านออกมา พี่น้องบอกว่าก่อน4 โมงเนี่ยซึ่งคันเอาของลงแล้วก็บ่ยากเลยในการที่สิขนออกไป4 โมงเนี่ย
คน
กะอยากให้ขนออกมาจากในพื้นที่ให้มันแล้วซะพี่น้องบ่ไปใส่จนกว่าสิเห็นการเอารถออกไปจากพื้นที่เรียบร้อยอีหลีนะคะเพิ่นเนี่ยคันสิขนก็น่าจะขนจากจุดนี้พี่น้องก็สิถ่ายอยู่นี่แหละค่ะ อันนี้ก็นั่งกันอยู่เนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็อยู่นี่ค่ะทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองทั้งอุตสาหกรรมจังหวัดเนาะค่ะ อันนี้พี่น้องเฮากะตั้งแต่เมิดมือเมิดคืน เมื่อวานนะคะกับเบิดมือกันเมื่อคืนก็นอนคืนเฝ้ากัน เพราะว่าก็กังวลนี่แหละค่ะว่ามันบ่ได้เป็นไปตามกฎหมาย หรือว่าบ่ได้เป็นไปตามระเบียบพี่น้องก็ทักท้วงแล้วก็ให้มีการมาตรวจสอบและให้มีการ ทบทวนหรือหยุดด้วยซ้ำค่ะ อันใดที่มันบ่ทันถึกเนาะมื้อนี้ก็บ่ฟ้าวไปไสค่ะผ่าถามมาเบิดมือเบิดคืนสิถ่ายอีกจักหน่อยก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า ก็สิท่าเบิ่งจนกว่าสิออกไปอีหลี พี่น้องก็สิกล้ากลับเมื่อนอนได้สำบายใจค่ะ อันนี้ก็กำลังนับคนอยู่ค่ะ ว่าสิมีไผมาซอยเบิ่งกับเจ้าหน้าที่จนกว่าเพิ่นสิออกเนาะค่ะ
ครบหรือยัง
พี่น้องก็สนใจบ่ไปไสค่ะบ่มีไผไปไสเวียกงานก็หลายอยู่แต่บ่ไป บอกว่า จังไดก็ต้องเฝ้าให้เห็นกับตาให้ได้ว่าสิออกไป เป็นไงแน่แม่ รู้สึกยังไงแน่มื้อนี้
จะนอนจะนอนหลับอยู่
เออสินอนหลับแล้วแม่นบ่แม่
มาแล้วบ่รู้
บ่ทันนี่แม่ค่ะสิทาเบิ่งน้ำเลยบ่นี่จ้าแม่
เธอที่ให้รถจอดตรงนี้พี่น้องเราได้เห็นพร้อมเนาะค่ะ
ต้องได้เห็นกับตาแม่นบ่แม่
ตัวแทนเขาไปเบิ้งรถ
เอออันนี้
ว่ามันเป่าแท้ๆรถเป่า ก็เป็นอย่างพี่น้องเรา
พี่น้องแม่ๆเฮาก็มานั่งค่ะ
จะให้เจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่นำเฮาเนาะ เป็นโมกันไทยบ้านนอนมาเมิดคืนแล้ว เนาะค่ะ เพราะฉะนั้น กินข้าวแรงก็กินน้ำกันเนาะจ้ะเนาะศูนย์ดำรงธรรมก็ได้ อีต้องไกลให้กินกับคุณนี้
อันนี้นอนจีเขาจีตั้งแต่เช้านอนเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนรู้สึกจังไดแน่แม่
เอามาเป็นหยัง
นะ คืนเนี้ย อุ้ยพวกขวางจีก็จีก็ตั้งแต่ของเมย์ยังเว้นจะคือมันจีก็จี
เดี๋ยวก็อยู่เป็นหมู่กันเนาะพี่น้อง
มาแจ้งมาวันนี้ดูได้เสาตุนา
รอได้เขานอน
นี้มาได้เสา
เออ เป็นหยังจังบ่ได้ไปเวียกเลยค่ะ อยากมานั่งผ่านั่งเบิงน้องเขาอยากเห็นเนี่ย
กันเนาะค่ะ
นั่งบนเสน่ห์อย่าห้องออกนะ
เป็นบ่
อย่าบ้านก็อย่าห้องออก
เส
เออบริษัทไหนอย่าห้องออก
เออถ้าเบิ่งเขาออกแม่นบ่แม่
บังคับการทหาร
เขาออก
เอาเพิ่นบอกว่าจังได๋เกาออกสิบ่เมื่อก่อนบอกบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเตะบ่เมื่อเงิน
มณฑล
บ่เห็นบ่เมียบ้านมื้อนี้ก็บ่เมีย
เพิ่นกะ
กันออกบ่เบิ่งมื้อนี้แม่ก็บ่เมียแม่อยู่นี่
ได้เป็นพยาน ตำรวจก็มีทหารก็มี
เป่ามามัดมือมัดคืนเลยแล้วแม่
เสนาธิการ
ข้ามคืนแล้ว
มณฑลทหารบกขอโทษค่ะ
เออจะขึ้นละแม่จักมือละเนี่ยมาอยู่เนี่ย
ช่องเมื่อ
อืม
วันนี้แม่ไปเก็บไฟ
ตัวแทนค่ะ เพิ่นก็มาแล้วก็ให้เพิ่นเป็นพยานนำเนาะค่ะเนาะ
วันนี้ชาวบ้านไว้มาเด้อขยับเมียงออกเออขยับห้องออกแม่กะแลนมารุด
ก็พอดีละ ฮะ
ที่หมดไฟบ่แม่
อ๋อ
บอบ่เบิดซับไฟนะเก็บกับบ่เบิด
อันยักษ์ แนะนำตัวว่าท่านอันใส่เสื้อดำอัน
เก็บไฟเฮ็ดเวียกอยู่กับบ่ได้เบิดเป็นบ่ค่ะโอ้
มาจากไหน